สัตโตสวาหะ
ตัสสาเกสีสโต
ตัสสาสีสัตโต
ยะถาคงคา
ยะถาคงคา
โสตังปวัตตันติ
โสตังปวัตตันติ
มารเสนา
มารเสนา
ปฏิฐาตุง
ปฏิฐาตุง
อสักพลโต ปารายิงสุ
ปารายิงสุ
ปาริมานา
ปาริมานา
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
มารเสนาปราชิตา
มารเสนาปราชิตา
ทิโสทิสังปรายันติ
ทิโสทิสังปารายันติ
วิทังเสนติอเสสโต
วิทังเสนติอเสสโต
ตัสสาเกสีสโต
ตัสสาเกสีสโต
ยะถาคงคา
ยะถาคงคา
โสตังปวัตตันติ
โสตังปวัตตันติ
มารเสนา
มารเสนา
ปาราชิตา
ปาราชิตา
ปารายิงสุ
ปารายิงสุ
ปาริมานานุภาเวนะ
ปารินานุภาเวนะ
มารเสนาปาราชิตา
มารเสนาปาราชิตา
ทิโสทิสังปรายันติ
ทิโสทิสังปารายันติ
วิทังเสนติอเสสโต
วิทังเสนติอเสสโต
แม่ธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วสังขาตังโรกังกะวิทู ลูกขอนอบน้อมสักการะบูชาแด่พระแม่ธรณี ผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้ชุ่ม ผู้ดูแลมวลมนุษย์และพระพุทธศาสนา ขอพระแม่ธรณีได้โปรดเมตตา เปิดภพภูมิ เปิดทิศทั้งสี่ทิศแปดทิศ10ทิศ เปิดทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน เปิดธรณี เปิดให้ภพภูมิต่างๆ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ได้อนุญาตถอดถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานจิต ที่เคยผูกพันกันไว้ ร้อยภพร้อยชาติหมื่นชาติแสนชาติ ณวันนี้ด้วยเทอญข้าพเจ้า ขอเบิกบุญบารมี
ขอเบิกบุญบารมี
อันสูงสุดแห่งโลกนี้
อันสูงสุดแห่งโลกนี้
จักรวาลนี้
จักรวาลนี้
บารมีแห่งคุณพระพุทธเจ้า
บารมีแห่งคุณพระพุทธเจ้า
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
คุณแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
คุณพระแห่งปัจเจกพระเจ้าทุกๆพระองค์
คุณแห่งพระธรรม
คุณแห่งพระธรรม
คุณแห่งพระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์
คุณแห่งพระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์
ขอจงเป็นประธานในการครั้งนี้
ขอจงเป็นประธานในการครั้งนี้
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ได้ทำการอันใด
ได้ทำการอันใด
ที่ล่วงเกิน
ที่ล่วงเกิน
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
บุญกุศลอันใด
บุญกุศลอันใด
ที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมา
ที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
หากบุญนั้นสำเร็จแล้ว
หากบุญนั้นสำเร็จแล้ว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แห่งคุณพระธรรม
แห่งคุณพระธรรม
แห่งคุณพระสงฆ์
แห่งคุณพระสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
และขอดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย
ขอดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย
ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้
อยู่ณสถานที่แห่งนี้
ที่ยังไม่ได้ไปเกิด
ที่ยังไม่ได้ไปเกิด
ที่ยังตกภพตกภูมิ
ที่ยังตกภพตกภูมิ
ตกหล่นอยู่ณสถานที่แห่งนี้
ตกหล่นอยู่ณสถานที่แห่งนี้
ดินแดนลับแล
ดินแดนลับแล
เมืองแห่งกาฬนคร
เมืองแห่งกาฬนคร
ที่มีมานาน
ที่มีมานาน
ที่ไม่สามารถจะไปเกิด
ที่ไม่สามารถจะไปเกิด
สู่ดินแดนใดๆ
สู่ดินแดนใดๆ
ที่ตกค้าง
ที่ตกค้าง
ถูกคำสาป
ถูกคำสาป
คำสัญญา
คำสัญญา
คำสาบาน
คำสาบาน
คำอธิษฐานจิต
คำอธิษฐานจิต
ที่ผูกมัดดวงจิต
ที่ผูกมัดดวงจิต
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
และความอาฆาตแค้น
และความอาฆาตแค้น
ความโกรธ
ความโกรธ
ความอิจฉาริษยา
ความอิจฉาริษยา
ความอาฆาตพยาบาทจองเวร
ความอาฆาตพยาบาทจองเวร
กันไม่สิ้นสุด
กันไม่สิ้นสุด
อยู่กับจิตใจของตน
อยู่กับจิตใจของตน
พบแล้วพบเล่า
พบแล้วพบเล่า
ที่ไม่สามารถถอดถอนวิบากกรรม
ที่ไม่สามารถถอดถอนวิบากกรรม
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่มีมาในภพชาติใดก็ตาม
ที่มีมาในภพชาติใดก็ตาม
ขอดวงจิตดวงวิญญาณท่านทั้งหลาย
ขอดวงจิตดวงวิญญาณของท่านทั้งหลาย
จงตั้งใจ
จงตั้งใจ
มีสติ
สติ
มีจิตที่นอบน้อม
มีจิตที่นอบน้อม
ถึงคุณแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แห่งคุณพระสัมพุทธเจ้า
นอบน้อมแห่งคุณพระธรรม
นอบน้อมแห่งคุณพระธรรม
นอบน้อมแห่งคุณพระสงฆ์
นอบน้อมแห่งคุณพระสงฆ์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ที่ได้ทรงแสดงธรรมเทศนา
ที่ได้ทรงแสดงธรรมเทศนา
ให้ดวงจิตดวงวิญญาณท่านทั้งหลาย
ให้ดวงจิตดวงวิญญาณของท่านทั้งหลาย
ได้รองรับฐานบารมี
ได้รองรับฐานบารมี
ดวงจิตยกระดับ
ดวงจิตยกระดับ
จิตใจของตน
จิตใจของตน
สละความอาฆาตแค้น
สละความอาฆาตแค้น
ความพยาบาททั้งหลาย
ความพยาบาททั้งหลาย
ที่จมอยู่ในหัวใจ
ที่จมอยู่ในหัวใจ
ในดวงจิตดวงวิญญาณ
ในดวงจิตดวงวิญญาณ
ผูกอาฆาตพยาบาท
ผูกอาฆาตพยาบาท
ไม่ยอมเลิกลาต่อกันและกัน
ไม่ยอมเลิกลาต่อกันและกัน
ณ กาลบัดนี้
ณ กาลบัดนี้
ได้เวลาอันสมควร
ได้เวลาอันสมควร
ที่ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านทั้งหลาย
จะยุติกรรม
จะยุติกรรม
ยุติเวร
ยุติเวร
ยุติคำสาปแช่งทั้งหลาย
ยุติคำสาปแช่งทั้งหลาย
ที่มาในทุกภพทุกชาติ
ที่มาในทุกภพทุกชาติ
จนตราบวันนี้
จนตราบวันนี้
บัดนี้
บัดนี้
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
จะได้ไปสู่สุคติภูมิ
จะได้ไปสู่สุคติภูมิ
อันสูงสุด
อันสูงสุด
และหลุดพ้น
และหลุดพ้น
จากการจองจำ
จากการจองจำ
ในวิบากกรรม
ในวิบากกรรม
ของดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย
ของดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย
ได้หลุดพ้นซึ่งกันและกัน
ได้หลุดพ้นซึ่งกันและกัน
ขอท่านทั้งหลาย
ของท่านทั้งหลาย
จงปลดปล่อย
จงปลดปล่อย
ดวงจิตตัวเอง
ดวงจิตตัวเอง
เข้าสู่ดวงจิตดวงวิญญาณ
เข้าสู่ดวงจิตดวงวิญญาณ
ที่มีสมาธิ
ที่มีสมาธิ
มีสติ
มีสติ
มีปัญญา
มีปัญญา
นำพาบุญบารมี
นำพาบุญบารมี
ด้วยการอนุโมทนาบุญ
ด้วยการอนุโมทนาบุญ
ในทุกบุญ
ในทุกบุญ
ทุกกุศล
ทุกกุศล
ทุกคุณงามความดี
ทุกคุณงามความดี
ที่เราทั้งหลาย
ที่เราทั้งหลาย
ได้ร่วมกันสร้าง
ได้ร่วมกันสร้าง
ประพฤติ
ประพฤติ
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
ในทาน
ในทาน
ในศีล
ในศีล
ในสมาธิ
ในสมาธิ
และปัญญา
และปัญญา
ทั้งบารมี10
ทั้งบารมี10
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้มาทำให้
ได้มาทำให้
ครบ7 วัน
ครบ7 วัน
ในวันนี้
ในวันนี้
และที่ข้าพเจ้า
และที่ข้าพเจ้า
ได้สร้างสาสะสม
ได้สร้างสาสะสม
เต็มถ้วนดีแล้ว
เต็มถ้วนดีแล้ว
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงมาอนุโมทนาบุญ
จงมาอนุโมทนาบุญ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
และปลดปล่อยตัวเอง
และปลดปล่อยตัวเอง
ด้วยการให้อภัย
ด้วยการให้อภัย
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
ให้ดวงจิตของท่าน
ให้ดวงจิตของท่าน
สู่ความหลุดพ้น
สู่ความหลุดพ้น
จากวิบากกรรม
จากวิบากกรรม
ตั้งแต่การระบัดนี้
ตั้งแต่การละบัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเทอญ
เป็นต้นไปด้วยเทอญ
อธิษฐานบารมี
อธิษฐานบารมี
ดวงญาณบารมี
ดวงญาณบารมี
บารมีใด
บารมีใดๆ
ๆ ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้สั่งสมมา
ได้สั่งสมมา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ได้สร้างมาแล้ว
ได้สร้างมาแล้ว
สร้างด้วยกรรมใดๆ
สร้างด้วยกรรมใด
ที่มีมาในกันและกัน
ๆ ที่มีมาในกันและกัน
หรือวิบากกรรมอันใด
หรือวิบากกรรมอันใด
ที่เคยร่วมกันมา
ที่เคยร่วมกันมา
บัดนี้
บัดนี้
ถึงเวลาสิ้นสุด
ถึงเวลาสิ้นสุด
แห่งวิบากกรรมนั้นแล้ว
แห่งวิบากกรรมนั้นแล้ว
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงเป็นอโหสิกรรม
จงเป็นอโหสิกรรม
ขอให้กรรมทุกกรรม
ขอให้กรรมทุกกรรม
ทุกกรณีกรรม
ทุกกรณีกรรม
ทุกประเภทกรรม
ทุกประเภทกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรมกัน
จงอโหสิกรรมกัน
นับแต่การบัดนี้
นับแต่การบัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเทอญ
เป็นต้น